Confirm แล้วใช่ไหม
confirm แล้วค่ะ
ไม่เปลี่ยนแล้วนะจะพูดในไลฟ์อะพูดไปว่า
ไม่เปลี่ยนแล้วเพราะว่าถ้าในห้างมันได้ไม่ถึงห้าสิบบูธอะลูกค้าเราเกิน
พื้นที่มันจำกัด
พื้นที่จำกัดค่ะ แล้วก็ เสียงกลัวเสียงด้วยแต่ตอนนี้เราก็เหลือร้อยบูธนั่นแหละแต่เราก็เพิ่มเวลาไลฟ์ที่บูธให้ลูกค้ามากขึ้นด้วยเพื่อที่จะได้แบบว่าขายได้มากขึ้นเราอยากให้ทุกคนขายกันให้สนุกขายอยากได้น้องลำไยด้วยเออเดี๋ยวเราเช็คคิวน้องลำไยเขียนไว้เขียนไว้เดี๋ยวเช็คคิวใครอีกคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไหม อะ ชอบไทยทศเหรอ คิวจะว่างไหมนะ
ให้แต่ฉันก็อาจจะเป็น พี่แมนดาว
พี่ใหม่พัชรี
เออปีไม่กับหมูนะ
ฮะ ได้ค่ะดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ดูตรงนี้ได้เลย โอเคมีพี่ใหม่พัชรีแล้วมีใครอีก โอ้น้องโบกี้ไลออน พี่กันเราต้องสิบสองวันเราต้องหลากหลายเนาะ
ได้พี่แมนดาว
อันนี้ยังไม่จริงอันนี้กำลังหาลูกค้าอันนี้ก็หาหาไม่เจอติดต่อลูกค้าอยู่
น่าเด็ก
แล้วอะไรเจอแล้วบ้าง
ไอ้นี่ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
ที่จริงเนี่ยก็คนนี้ต่าง
อันนี้ได้แล้ว อันนี้อันนี้ยังไม่เจอเดี๋ยวอันนี้ลูกค้าพร้อมแล้วครับ
เอาของเด็กก่อนเนาะ พร้อมแล้วค่ะมาได้เลยผัดไทยเหรอต้องทำโปรปะ ไม่เดี๋ยวให้พลอยเอาให้ อันนี้พี่เลี้ยงใช่ไหมคะ พี่เลี้ยงเจ๊กาย่าอยู่ตรงนี้ค่ะกาย่ามาเร็วลูกชื่อน้องอะไรนะคะ น้องอูพี่อู น้องอะไรหนึ่ง
เนี่ย
พี่แงะ พี่แงะหรือพี่แงะ พี่แงะล้างมือแล้วยัง เดี๋ยวล้างมือตรงนี้ได้เลย พี่เลี้ยงน้องยุน้องจาย่านะคะนะไม่ใช่ค่ะต่างชาติหมดเลย ทุกคนจะได้มีสมาคมไง เอาต่างชาติไว้ก่อน ใครอีกนะพี่หลิงต้นข้าวอิงฟ้าแบมไพลินเออน้องแบมไพลินก็น่าสนับสนุนเพราะว่ามีมีลูกตัวเล็ก ได้หมดถ้าสดชื่นเต็มวงต้องเอาไหม ได้หมดถ้าสดชื่นเต็มวงต้องเอาไหม
ยังมีแต่ว่ามีเจนนี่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 แล้วก็เจนนี่
เจนนี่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  ใส่ปลาหน่อยเดี๋ยวมีผัดไทยก่อนพี่เล็กก็บอกว่าอยากได้พี่เล็กด้วยบอกว่า เดี๋ยวฟังไว้ทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวโทรดีลกัน สิบสองวันค่ะมีคอนเสิร์ตนะคะนะในส่วนของศิลปินคอนเสิร์ตนี้เรียกได้ว่าเป็นมามอบความสุขเข้าชมฟรีแล้วก็ใครที่ไปงานนี้ก็ไปเดินปักตะกร้าชิวๆมีคอนเสิร์ตให้ดู
นะคะ
ฮะ
ขายบูได้เพิ่มนะคะ
ขายบูธได้เพิ่มอีกแล้วแบรนด์อะไรพูดชื่อเลย อ๋อไม่โอนดีถ้าถ้ายังไม่โอนห้ามพูด
กำลังให้ไป
อุ้ยพี่การนี่เราเหลือไม่ไม่ไม่เยอะแล้วนะเพราะมันได้ร้อยเดียวแล้วนะ ซึ่งลูกค้าที่โอนอยู่ตอนนี้ไม่รู้กี่สิบโวลต์แล้ว เลิศ คนที่โอนแล้วก่อนหน้านี้นะคะได้เป็นรอบที่หนึ่งหมดเลยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยแล้วก็ใครที่ซื้อเพิ่มนะคะรอบที่หนึ่งก็เหลือพื้นที่ไม่เยอะแล้วในส่วนของภาคกลางนะคะว่าจะเป็นห้าง ซี ดี ซี จะเป็นฮอลล์ของพวกเราเลยโดยเฉพาะนะคะที่เอ่อสำหรับจัดงานนี้โดยเฉพาะแล้วก็เป็นฮอลล์สำหรับนักไลฟ์สดนะคะจะเป็นมือใหม่มือเก่า สมาชิกใหม่อะไรก็สามารถเดินไลฟ์ได้เลย ได้ค่ะ อืม ได้นะ ใส่เอวไหมล่ะเอวอยู่ที่ไหน เอว อุ้ยบลูเบอรี่ขอบคุณค่ะต้นหอมโนเล็ก ผัดไทยเราโทรหาลูกค้าไหม
โทรดีกว่า
เอามาเลยมาสินค้าอยู่ไหนพลอย พลอยเอ้ยอ่าพี่แม่บ้าน ยกของตรงนี้ลงให้แป๊บนึงน้าบ่าวเรียกพลอยก่อนหนูจะทำผัดไทย ไม่มีคนช่วยหนู
ก็เลย บอกไว้ว่า บอกไว้ว่าได้ไหม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ผัดไทยเจ้าแรกของวันเพราะหิวมากค่ะ อยากจะให้แม่บ้านทำให้กินเลย มาเลยมาเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะให้แบรนด์ละสิบนาทีนะคะเจ้าของแบรนด์ขายเองห้านาทีเจนนี่ขายห้านาทีนะคะ
ได้เลยค่ะ
ครับ
คนกับเจนนี่อาจจะต้องช่วยละ
ไม่มีปัญหาเพราะเดี๋ยวจะทำอันดับแรกต้องทำยังไงอ่ะพี่
ก็คือข้างในมันจะเป็นเส้นกับซอสใช่ไหมคะ ก็คือเอาเส้นอะไปแช่น้ำแล้วก็เอามาต้มสองนาที แช่น้ำสักสิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยแช่น้ำสิบนาทีเลยเหรอ ต้มอย่างต้มเลยได้ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าไม่ถ้าไม่ทันก็ก็ยังไม่ต้องแช่ก็ได้อาจจะต้มเลยแต่อาจจะต้มสักสามสี่นาทีอย่างเงี้ย
อ่าได้อย่างนี้ง่ายงั้นเดี๋ยวต้มเลยเอาหม้อต้มมาป้าน้อย
โอเคนะให้ผม เลย
เดี๋ยวต้มเลยดีกว่าค่ะราคาเท่าไหร่คะเนี่ยน่ากินมาก
ซองหนึ่งสองคนนะคะสี่ปกติสี่สิบสองบาท แต่ตอนนี้มาจัดโปรแบบห้าซองเหลือ ร้อยเก้าสิบ
ค่ะพี่ขาไม่ต้องแล้วหนูใช้หม้อนี้ละ เหลือเท่าไหร่นะขอโทษทีค่ะ
ห้าซองเหลือร้อยเก้าสิบค่ะ
อุ้ย ห้าซองเลยเหรอ แรงมากตกมื้อหนึ่งสามสิบบาทเอ้ยร้อยเก้าสิบ มื้อหนึ่งเท่าไหร่ได้พี่กินได้สองคน
สิบมันได้ถ้ามันเหลือตอนนี้มันเหลือสามแปดหารสองก็ประมาณไม่ถึงยี่สิบบาทต่อคนน่ะ
ไม่ถึงยี่สิบบาทต่อคน จึงอันนี้ถือว่าคุ้ม
เดี๋ยวขออนุญาตกดอันนี้
อุ้ย
เดี๋ยวเราไปส่งเหมือนกัน
ก่อนนะ
แป๊บนึงนะคะกล้องปิด ทุกคนรอจิ้มนะ เหมือนเจนนี่จะดึงตะกร้าไปให้แล้วก็น้อยไปดึงตะกร้าไป
แม่เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เราทำกับพลอยเอง อยากกินแล้วไม่ไหวแล้วผัดไทยนี่ของชอบ
ระหว่างนี้ เปิดไปแล้วนะ
กินผัดไทยหัววันเลย มามาแบรนด์ขายมานานหรือยังจ๊ะ
ไปเลยเหรอ
ออนไลน์มาประมาณสักสองสามปีค่ะ
อยู่จังหวัด
แบรนด์แบบ
อยู่จังหวัดอะไรคะพี่
อยู่สมุทรสมุทรสาครค่ะ
โอ้ยทำออนไลน์มานานใช้ได้แล้ว แป๊บหนึ่งนะทุกคนเราจะทำผัดไทยโชว์นะ
พี่ที่เจนนี่แป๊บหนึ่งนะคะ เหมือนกับน้องบอกว่าผิดปักผิดตะกร้า เอ๊ะทำไม
อ๋อเหรอ เจนนี่ปักเองเมื่อกี้
เขาบอกว่ามันไม่ลดราคา เพราะว่าตั้งไลฟ์แล้วราคาไปเหลือสามร้อยแปดสิบ
ตอนนี้มันขึ้น สองหนึ่งศูนย์ค่ะ เนี่ยมันขึ้นว่าไลค์คุณเจนนี่ เส้น
แต่ทำไมมันไม่ลดราคาเดี๋ยวนะ
ไปกันนะเจน
อ๋อขอโทษเอาอันนี้ค่ะ
ป้าน้อยเอาอันใหม่
ไปนะกลับกันนะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาอันใหม่ เจอกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะคะมือใหม่
โชคดีลูกหน้านี่ใจชนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะหนึ่ง ใส่น้ำเลยพลอย ป้าน้อยตะกร้าผิดเหรอ
เชน่าจะส่งให้พี่ มันแชร์ไปไม่ได้อ่ะพอดีติดสายนี้อยู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับ
เอาวางก่อนได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาระหว่างรอเจ้าของแบรนด์ อร่อยมากผัดไทยมาเลย ใส่น้ำก่อน ใส่อีกนิดนึง มันเหมือนร้อนแล้วอะ กายา กายากา น้องมีหมวกแล้วไงลูก กดนะขอสักล้านใจก่อนเลย ผัดไทยเจ้านี้อร่อยมาก เดี๋ยวให้น้ำร้อน พอแล้ว เขาบอกว่าให้แช่น้ำก่อน แต่ว่าเราแบบว่าต้มเลย
คุณแม่ครับ
อันนี้มันมันร้อนหรือยังอ่ะ
อ่าเปิดสุดแล้วค่ะ
สุดแล้วเหรอ
มัน เลื่อนไปวันที่หนึ่งนะครับเราเขาจะไปวันว่าจะไม่ถึงหนึ่งนะครับ
เลื่อนวันที่
เราเลื่อนเราเลื่อนไปให้แล้ว
ลงคิวใหม่แล้วอ่ะ
ลงคิววันที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะ
แต่หนูว่างอยู่นะคะ
ได้ค่ะคุณน้อยแค่นี้ทำผัดไทยก่อน สวัสดีค่ะป้าเพนแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อาซัวแม่สวัสดีค่ะ
ยูบ๊ายบายค่ะ
น้องเจนน้องพลอยขยันมากใช่น้องพลอยขยันมากแต่รอน้ำร้อน ป้าน้อยตะกร้าได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ตะกร้าใหม่นะ
จ้ะปักแล้วค่ะ
บ๊ายบายจ้า ย่าไปมาใหม่นะลูกเดี๋ยว
จ๋า
ค่ะ
มาแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอน้ำร้อนด้วยขายได้เลยนะยังไม่จับเวลานะคะเดี๋ยวรอน้ำร้อนก่อน
มีไลฟ์แล้วเหรอคะ
ไลฟ์แล้วสิ
อ้าวเหรอคะโอเค
อ้าว โอเค คนเห็นกันทั้งไลฟ์แล้วเนี่ย
เอาเหรอคะ
เอาก็เมื่อกี้ตะกร้าตะกร้าผิดไงเมื่อกี้
ก็คือ
ตัวเองเห็นตะกร้า
ใช่เมื่อกี้ตะกร้าเมื่อกี้ไม่ไม่ได้ลดราคา แต่ว่าอันนี้ทำราคาพิเศษให้เฉพาะไลฟ์คุณเจนนี่เลย
โอ้โหร้อยเก้าสิบได้ห้าห่อ
ใช่ ก็คือหนึ่งห่อค่ะทานได้สองคน แล้วก็ข้างในเนอะจะเป็นเส้นกับซอส
ค่ะเราเอาเส้นเราเอาเส้นใส่น้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็เส้นเนี่ยเราทำเป็นสูตรพิเศษ เราดัดแปลงมาจากตัววุ้นเส้นอะซึ่งปกติวุ้นเส้นเนี่ยจะเป็นกลมๆใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันจะเป็นแบนๆ แต่ว่า texture คือวุ้นเส้นเลย
จริงเหรอ
ใช่
แล้วเราก็แช่ลงไปเลย
แต่ว่าเรา ใช่ก็คือต้มปุ๊บใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็มาผัดอะค่ะใส่ไข่เนื้อสัตว์ใส่เส้นแล้วก็ใส่ซอสผัดออกมาได้เลยค่ะ
ผัดด้วยเหรอคะ
ใช่ต้องเอาเส้นไปผัดด้วยค่ะ
เอาตะกร้าไฟเอ้ยกระทะไฟฟ้ามีไหม
ทางไฟฟ้ามี
มีค่ะโอเคเดี๋ยวผัดโชว์ตรงนี้แหละบอกแล้วว่าต้องเป็นเจ้าแรกของกินหิว หิวมากตอนนี้
อยากได้
หิวมากทำง่ายๆเลยเนาะถ้าอยากกินผัดไทยคือมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ทุกคน
ใช่ คือขอให้มีแค่เส้นกับซอสอันนี้ก็ได้กินผัดไทยเลยทำไม่เป็นก็ทำได้เพียงแค่ต้มเส้นแล้วก็เอามาผัดแบบใส่ไข่ใส่เนื้อสัตว์นิดหน่อยนิดหน่อยคลุกๆแล้วก็สำเร็จเลยค่ะ
รัวมา
สวัสดีครับ
ใส่ไข่ใส่เนื้อสัตว์โอเคเดี๋ยวเจ
แล้วก็ใส่เส้นใส่ซอสใช่
เจนนี่จะทำไปพร้อมกับคุณพี่เลยนะ
เนี่ย
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าดูว่าถ้าใครทำอาหารไม่เป็นจะทำได้ไหมแล้วอร่อยหรือเปล่า
ได้เลยค่ะ
ค่ะ มาแล้วเจนนี่สวยขอบคุณค่ะเจนนี่ใส่กุ้งหน่อยขอโทษนะตั้งแต่มีเทศกาลเจนนี่ตลาดคืออะไรอะ
เป็นไร
กุ้งหอยปูปลาไม่ได้กินเลยทุกวันนี้ ใส่ไข่ก็น่าจะอร่อยแล้วปะคะพี่ถั่วงอกอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากกินแล้วอะ
ใช่
เรามาดูว่าวิถีคนอยู่หอคนอยู่บ้านบ้านอย่างเงี้ยสามารถทำกินได้ง่ายๆที่บ้านยังไง อุ้ย
ใช่คือใช้เวลาจริงๆถ้าทำจริงๆก็ประมาณสักสิบนาทีอะค่ะใช่ประมาณนะคะแต่ต้องเตรียมของนิดนึงอะไรเงี้ยมีแค่ไข่กับถั่วงอกก็ได้เลยจริงๆแล้ว
เนาะ เนาะไข่กับถั่วงอกทุกคน มาเรามาดูว่า
เป็นไร
มื้อแรกของวันวันนี้ เราจะ
ใช่
เป็นบอกสุดท้าย
เป็นยังไง
ข้างในข้างในสินค้าค่ะคุณเจนนี่ก็จะมีทั้งเส้นและซอสเนอะก็คือพอเส้นเนี้ยมันดูเหมือนไม่เยอะมากแต่พอจริงๆแล้วพอต้มออกมามันพองตัวแบบจานใหญ่มาก
ค่ะ ที่มัน เต็มหม้อเลยเต็มหม้อเลยตอนเนี้ย เต็มหม้อเลย
ปิดตังคาลานะไม่ได้เป็นสปอยดี
เอาน้ำมันด้วย
ใช่ก็จะเป็นแบบนี้
เป็นบาย
ก็เดี๋ยวฉีกออกมาให้ดู
ตอนนี้เราก็ต้มไปนะคะแล้วเราก็เตรียมกระทะ สำหรับผัดใส่น้ำมันเยอะไหมจ๊ะพี่จ๋า
นิดเดียวพอค่ะ
นิดเดียว
นะเราสามารถเมื่อคืนหรือว่า ก็เป็นปิดเมื่อคืน
ใช่เพราะว่าในซอสมันมีในในซอสมันจะมีน้ำมันให้อยู่แล้ว แบบนี้
ใส่น้ำมันนิดเดียว
ใช่ แล้วก็ใส่ไข่ตอกไข่ก่อนเนี้ยค่ะ
ใส่ไข่ก่อนแล้วก็ทำไข่ให้มันเป็นแบบว่า คนๆใช่ไหม
สุกนิดนึง
อ่าสุกนิดนึงแล้วก็ใส่เส้นเนาะ
ใช่ใช่ให้ให้ถ้าคุณเจนนี่ไม่มีเนื้อสัตว์ก็คือใส่ไข่ให้มันสุกขึ้นมาอีกเกือบเกือบสุกเลยค่ะแล้วค่อยใส่เส้น
อ๋อตอกไข่มาใส่แต่ไม่ต้องคนนะ โอเค รอหนูมีที่คีบปะ คีบเส้น ใส่จานใส่ถ้วย ทุกคนลุ้นมากว่าเจนนี่จะทำสำเร็จหรือไม่มันทำง่ายแกมันไม่ได้ยาก ด้วย
ได้เลยค่ะ
มามามาหยิบเส้นออกมาก่อน อุ้ยเส้นนุ่มแล้วอ่ะ เลิศ เอาออกมาอย่างนี้เลยใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
ไข่กี่ฟองดีคะพี่หนึ่งถุง
สองเพราะว่ามัน เส้นค่อนข้างเยอะค่ะ
สองไปเลยแกพลอยใส่สองไว้สวัสดีหนึ่งหมื่นคนค่ะมาซื้อผัดไทยกันค่ะอันนี้เป็นผัดไทยนะคะเจ้าอร่อยนะคะซื้อซื้อว่าพี่น้องขออภัยเด้อพูดไม่ชัด
เส้นเซี่ยงไฮ้ผัดไทยค่ะ
เส้นเซี่ยงไฮ้ผัดไทยตรา
ตราชอแชมป์
ชอแชมป์อุ้ยชื่อน่ารัก ตราชอแชมป์
ใช่เส้นเซี่ยงไฮ้ผัดไทยตราชอแชมป์
อ่าลูกค้าถามว่ามีฮาลาลไหมจ๊ะ
มีค่ะมีฮาลาลค่ะ
มีฮาลาลด้านหลังนะอิสลามทานได้ค่ะนี่
ใช่มีฮาลาลมีออยมีครบค่ะ
อุ้ยอุ้ยแม่มันร่วง ใส่ค่ะว้าว ดูนะ อ้าวไม่เห็นร้อนเลย <laughs> แล้วก็ตีไข่เนาะ ไม่เอาลูกปวดเท้า
ใช่ค่ะ
มือใหม่ค่ะมือใหม่น่ากินอ่ะ ได้ค่ะ เข้าฟรีเลยบอกไม่ต้องบอกเพิ่ม ซื้อบูธเพิ่มวันนี้เหรอ แบรนด์อะไรนะ
ไม่รู้เขาแบรนด์นี้เข้าหรือเปล่า
อุ้ยเขาซื้อบูธเพิ่ม
มาในนามแบรนด์นี้ค่ะ
ผัดไทยถ้าขายดีมาเจอที่งานบูธได้นะคะจะได้กินทั้งวัน
ได้
พี่
ได้เลยค่ะ
อันนี้หนูใส่เส้นเลยไหม
อีกนิดนึงก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่เส้นที่ต้มเมื่อกี้อะค่ะ
อุ้ยใส่เลยนะ
ได้เลยค่ะใส่ได้เลยค่ะ ใส่เส้นแล้วก็ใส่ซอสแล้วก็คนค่ะ
กันไกลกันไกลเร็วอุ้ยหอมมาก เร็ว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  เร็วมันจะไหม้แล้ว โอ้คุณพี่ อุ้ยตายแล้วน่ากินมาก พี่กลิ่นหอมหอมว่าไปเลยอ่ะหอมมาก
หอมไหมคะ
ที่หมดแบบแบบนี้ค่ะพี่
โอเค หอมจังเลยค่ะคุณพี่
เดี๋ยวผัดให้มันเข้ากันแล้วก็ให้มันแห้งก็เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหถ้าใส่ผักก็คือใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยค่ะใส่ถั่วงอกต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีป่ะ ขอโทษค่ะ <laughs> บ้านนี้แบบไม่มีอะไรเหลือแล้วพี่อยู่ไหนซื้อมาให้หน่อย หอมมาก แกมันหอมมากต้องลองเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลานะคะสิบนาทีเนาะของแบรนด์นะคะ ขอโทษค่ะ นี่แหละเจนนี่ข้าวครัว เจนนี่ข้าวครัวก็จะประมาณนี้ วุ่นวาย หมูมันจะลื่นป่ะ นาฬิกา สิบนาที อ่ะทุกคนหนูเริ่มจับเวลาสิบนาทีแล้วนะใครที่จะซื้ออยู่นะคะโปรยังไงนะคะวันนี้ห้าห่อเหลือร้อยเก้าสิบจาก
วันนี้ปกติเออสองร้อยสองร้อยปกติสองร้อยสิบบาทโปรวันนี้ห้าซองเหลือเพียงร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะหนึ่งซองสามารถทานได้สองคนตกถ้าตกจริงๆแล้วหนึ่งคนอ่ะไม่ถึงยี่สิบบาท ใช่แล้วข้างในก็จะเป็นเส้นกับซอสแบบนี้เลย
แรงแบบ
นี่ข้างในก็จะมีซอส
อือหือ
จะมีซอสให้แล้วก็จะมีเส้นให้ค่ะ ใช่
อันนี้มันต้องผัดนานไหมคะพี่
ผัดจนมันแห้งก็เสร็จแล้วค่ะ เพราะจริงๆถ้ามีเนื้อสัตว์มันจะสีมันจะอ่อนกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็ก็ได้อะค่ะก็อร่อยแล้วค่ะคุณเจนนี่
ต้องเข้มๆอย่างนี้ไปเลยเนาะอร่อยใช่ไหมวะ
โอเคได้เลยเดี๋ยวมาดูด้วย
ใช่
โอ้โห
คุณเจนนี่ลองคีบเส้นออกมาดูค่ะมันจะใสๆเหมือนวุ้นเส้นใสๆอ่ะ
โอ้ใช่มันไม่ใช่เป็นเส้นบะหมี่มันเหมือนเส้นวุ้นเส้นน่ะ
ใช่มันคือวุ้นเส้นใส texture มันก็จะแบบกินแล้วมันจะไม่หนักท้องจนเกินไปใช่
นี่ เฮ้ยดีอ่ะ หอมด้วย หอมแบบหอมมากอ่ะหอมเหมือนไปสั่งที่ร้านเลยอ่ะ
ไลฟ์อีกหน่อยต้องมีกลิ่นแล้ว
เออนี่ใส่แล้วนะพอแล้วปิดแก๊สก่อน ต่อไปเราต้องทำไลฟ์ไปที่คนดูได้กลิ่นด้วย
ใช่ผัดออกมาเนี่ยจะเรียบร้อยเลยรับรองว่าอร่อยคุณเจนนี่ลองทานดูค่ะ
เดี๋ยวจะลอง
ไม่ต้องปรุงเพิ่มมันแบบจัดอยู่แล้วแบบพริกขิง
อันนี้เจนนี่ไม่ใส่อะไรเพิ่มเลยนะอยากชิมแบบสดๆ
อาจจะเผ็ดนิดนึงนะคะ
อุ้ยของชอบเลยค่ะถ้าเผ็ดอ่ะ ถ้าเผ็ดคือของชอบเลยสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะหมื่นกว่ากดไปคนละหนึ่งเด้อเร็ว ทำผัดไทยกินที่บ้าน อุ้ย เลิศเลอค่ะหิวไม่ไหวแล้ว
ร้อยเก้าสิบบาทมีฮาลาลนะคะ
ขอตะเกียบหน่อยน้องพลอย
คนอิสลามทานได้ห้าซองเหลือร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโปรโมชั่นเฉพาะในร้านคุณเจนนี่เท่านั้นค่ะ
ห้าซองคือหนึ่งสอง สามและสี่แล้วก็ห้าค่ะทุกคน
ใช่ก็คือห้าซองเนี่ยกินได้สิบคนเลยค่ะร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เยอะๆแบบนี้ ชิมเลยนะพี่หนูชิมเลยนะ
ได้เลยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่กินผัดไทยแบบทำเอง เสียดายไม่มีผัก โอ้ยลืมสลับกล้อง มา แกฉันไม่ไหวละ ยูว่ากินผัดไทยกับแม่ไหมอ๋อมันมีความเผ็ดใช่ไหม
ใช่มันอาจจะมันนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้อาจจะเหมือนใส่น้ำมันเยอะไปนิดนึงเพราะไม่มีเนื้อสัตว์
อ๋อ ขอโทษค่ะทำอาหารไม่เป็น
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าใส่นิดเดียวแล้วพอใส่กับซอสเราจะอร่อยเลย
อือ อือหือ
คือทางทางโรงงานเราทำเส้นแบบสูตรพิเศษอะค่ะเป็นเหมือนวุ้นเส้นแบนๆเราก็เอามากินกับผัดไทยแล้วมันเข้าอะค่ะ
อร่อยมาก ประเด็นคือมีความเผ็ดด้วยนะไม่ใช่ไม่เผ็ดนะ ทุกคนใครไม่เจอตะกร้าให้ออกแล้วเข้าใหม่นะ อืมอร่อยว่ะ ทำให้ทีมงานเพิ่มเลยพลอย ทำตรงนี้แหละ ทำตรงนี้เลยวันนี้ทั้งกองกินผัดไทยไปเลย ของเสี่ยงให้ อืม
ได้เลยค่ะ คือข้างในเราจะเป็นซอสอยู่แล้วว่าเราใช้ของสดทำซอสแบบนี้แล้วเจนนี่ก็คือแบบเหมือนไม่ได้ปรุงมาเลย ทุกคนทำออกมา ไม่ว่าจะทำเป็นหรือไม่เป็นก็คือเพียงแค่ต้มแล้วก็มาผัดแค่เนี้ยรับรองว่าอร่อย
พี่และหนู
มันได้เขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานดีกว่ารสชาติ
เจนนี่ไม่ได้ทำอาหารเก่งอ่ะ พูดเลย แต่ว่ามันอร่อยมากเลยเหมือนซื้อที่ร้านเลยอร่อยกว่าบางบางที่ แต่ว่าคืออร่อย
ใช่ อันนี้ของเราการันตีว่ารสชาติเหมือนทำที่ร้านค่ะ
อร่อยแบบ
ไม่ต้องปรุงเลย ไม่ต้องใส่พริก ไม่ต้องใส่มะนาว
จริง
ไม่ต้องใส่มะขามเพิ่มมันคือสำเร็จมาในซองเลย
คือถ้าวันนี้ใส่เนื้อสัตว์ใส่หมูใส่อะไรก็เหมือนที่ร้านแล้วอะ แล้วมีผักไหมพอไอ้ลูก เอาแตงกวามาเลยลูก อืม
คุณเจนนี่ลองเอาเส้นเข้ากล้องดูค่ะว่ามันจะได้เห็นว่ามันเป็นแบบเส้นใสๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดูเส้น มันเป็นเหมือนวุ้นเส้นอ่ะทุกคน ดู แล้วรสชาติเครื่องปรุงอ่ะเจนนี่นึกว่าจะอ่อนใช่ไหมคะ แต่มันแบบไม่อ่อนนะ มันเข้มข้นมากค่ะพอดีกับเส้นที่ให้มาเลย พอดีมากๆอืม เส้นน่ากินมากทุกคน สั่งแล้วจ้า อืม
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นคุณเจนนี่ห้าซองเหลือแค่ร้อยเก้าสิบถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อืม ทำเองนะที่บ้านห้าซองเหลือร้อยเก้าสิบ ตัวห่อหนึ่งเนี่ยกินได้สองคน ตกคนละยี่สิบบาท แกแล้วอันเนี้ยคืออิ่มท้องด้วยนะใครที่แบบว่าอยู่บ้านประหยัดอะ ฟิลกินไข่ต้มอะซื้ออันนี้ไปได้เลยประหยัดงบไปแต่ละเดือน เก้าเก้าเก้าบวกแล้วเหรอจริงเหรอ จริงวะเนี่ยอุ้ยคุณพี่เก้าเก้าเก้าบวกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เหลืออีกตั้งห้านาที เลิศ เลิศค่ะขายไปสัก ล้านบวกเอ้ย
หลานลูก
<laughs> มีอันนี้มันเป็นเส้นวุ้นเส้นแกเป็นเส้นใสๆแบบเนี้ยแล้วมันจะอร่อยเหมือนกินวุ้นเส้นเลยดู อืม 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 นี่คือแบบว่าไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะ ก็มีหมู มีไก่ มีกุ้ง มีหมึก แล้วก็ จัดเต็มได้เลย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวทำให้ดูจะใส่หมูหมึกกุ้งให้ทุกคน ขายดีมาก
ได้อันนี้ฮาลาลก็ทานได้นะคะ
มีฮาลาลค่ะ อิสลามทานได้
มีฮาลาลค่ะ
อืมพี่น้องหาดใหญ่สามจังหวัดที่ดูเจนนี่อยู่ที่เป็น เอฟ ซี มีฮาลาลนะจ๊ะ อยากกินเหมือนเจนนี่
ด้านหลังซองมีฮาลาลอยู่เลยค่ะ
นี่ค่ะ
หลังซองแบบนี้
ดู อืม พี่ขายได้เลยนะ
ใช่ด้านหลังซองจะมีฮาลาลอยู่ค่ะ
พี่ขายได้เลยนะ หนูจะกินโชว์เรื่อยๆ หนูชอบมาก
ได้เลยค่ะ ก็ของเราของของเราแบรนด์เรามีทั้งหมด มีทั้งหมดหลายตัวเลยละทุกตัวมีฮาลาลแล้วก็จะมีเส้นกับซอสจริงๆมีหลายรสชาติเลยค่ะมีทั้งมีน้ำเออมีทั้งเออผัดซีอิ๊วผัดกะเพราแล้วก็ผัดไทยจะเป็นตัวขายดีสุดขนมจีนแล้วก็เย็นตาโฟก็มีใช่แต่ว่าวันนี้เอามาคือตัวขายดีตัวเด็ดที่สุดของตัวชอแชมป์ก็คือเส้นเซี่ยงไฮ้ผัดไทย
ชอแชมป์นะแก แบรนด์ชอแชมป์จำไว้ มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างค่ะใช่และทุกตัวจะเป็นเส้นกับซอสคืออร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
อื ม ไม่ต้องปรุงเลย ใครปรุงจะตีมือ
<laughs>
เดี๋ยวพอปรุงแล้วมันไม่อร่อยไม่ได้นะคุณพี่ มันต้องรักษาคุณภาพความอร่อยของแบรนด์ ยกเว้นว่าถ้าอยากกินเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกเนาะพี่เนาะ
ใช่ถ้าใส่พริกสดมันจะหอมกว่านี้ค่ะ
อือหือ ดูเส้น อือหือ อือหือ
อร่อยไหมคะ
หยุดหยุดกินไม่ได้เลยค่ะ อืม อุตส่าห์คุยกับตัวเองไว้เมื่อคืนว่าวันนี้ถ้ามีของกินให้จิมจิมพอ เพราะว่าถ้าหลายแบรนด์อ่ะเดี๋ยวจะอิ่ม นี่แบรนด์แรกก็ล่อไปโคมหนึ่งแล้วกะละมังหนึ่งแล้ว อือหือ คืนนี้
ใช่อันนี้มีโปรจริงๆถูกมากๆซองหนึ่งแค่แบบสามสิบแปดบาทตกคนนึงยี่สิบบาทไม่ถึงด้วย
มีฮาลาลค่ะ
เส้นกับซอส
ลูกค้า
ใช่
มีฮาลาลนะ ตอนนี้ยอดขายแสนแตกแล้วนะ ปังมาก
<laughs> ปังมากขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็คืนนี้มีอะไรให้เจนนี่ขายอีกไหมของชอแชมป์ คืนนี้
คืนนี้เหรอคะ
ค่ะ
ไม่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 มีนะคะเหมือนไปติดต่อไปนานมากแล้วคุณเจนนี่
อืม อืม
<laughs> ใช่ตัวนี้หนึ่งตัวใช่ เดี๋ยวลองดูเผื่อมีอุดหนุนได้เดี๋ยวอุดหนุนอีกช่วยช่วยกัน
มาเลยเดี๋ยวถ้ามาอีกจะเอาไว้เจ้าแรกของวันอีกนะ อร่อย
ได้มีส่งไปให้ทีมงานหลายรถเลยค่ะเผื่อจะได้ทานกันค่ะ
อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะ น่ารักมากทุกคนหนึ่งนาทีสุดท้าย
ช่วยช่วยกดกันหน่อยนะคะ ตื่นเต้นนะเนี่ย
อ๋อถึงว่าลูกค้าบอกว่าแม่ค้าพูดน้อยน่ารักแม่ค้าตื่นเต้น
อืม
อืมเจนนี่ไม่ตื่นเต้นเลยเพราะเจนนี่ชอบกินผัดไทยมาก อืมเจนนี่ชอบกินทุกอย่างที่อร่อยทุกคนดูเส้น มันเป็นเส้นเหมือนเส้นแก้วใสๆเหมือนวุ้นเส้นเลย
ใช่มันจะเป็นเส้นมันจะเป็นวุ้นเส้นแบนใสๆกินได้เรื่อยๆแล้วรสชาติมันจะเส้นมันมีความลักษณะพิเศษคือเส้นมันดูดซอสคือทุกคนทุกคำที่กินเข้าไปอ่ะมันจะมันจะมีรสชาติที่อร่อยเลย
อืม
ใช่มันจะแบบไม่ไม่เหมือนบางบางเหมือนบางร้านเราทำผัดผัดมาแบบบางส่วนเข้มข้นบางส่วนมันแบบจืดๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะเข้มข้นหมดทุกคำ
ป้าน้อย มาชิมดู ทำไม วันนี้เหรอ เราลงจำเหรอ
อันนี้ กับอันนี้คนเดียวกัน
อ่าดีละจะได้ไม่เหนื่อยมากมึงมาชิมก่อนมาเติมพลังก่อนสมองจะได้วิ่ง
ได้ครับ
ไม่อยากจะให้แบบ
เดี๋ยวให้คุณน้อยแอดมินชิมหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
มึงอร่อยมากทีมงานกินไหมเดี๋ยวให้พลอยผัดให้
อุ้ย
อร่อยมาก
เส้นไม่เหมือนเพื่อนนะคะคุณแม่
ใช่เส้นไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่น
เส้นแบบหน้าจึ้ง
มึงก็พูดเจ้าของแบรนด์งงเลย เส้นเป็นฟิได้เลย
กินได้เลยใช่ไหมครับ อืม
ห้าห่อนะหมดเวลาแล้ว ทุกคนมีฮาลาลด้านหลังด้วยนะดู
นี่ค่ะลูกค้าอยากดูฮาลาลด้านหลังมีอยู่นะคะ
นี่ค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ
อืม
สัญลักษณ์ฮาลาลด้านหลัง
ใช่มีฮาลาลทุกทุกทุกอย่างเลยค่ะ
สูตรเข้มข้นมากทุกคนบอกเลย
จริงๆถ้าใส่เนื้อสัตว์อีกนิดนึงมัน
อร่อยปะ
ร้อยคุณแม่เส้นก็ไม่เหนียวเกินไป
จะหวานขึ้นมาอีกนิดนึง
เดี๋ยวรอบหน้าหนูจะใส่เนื้อสัตว์ด้วย รอบหน้าพี่มาช่วงสิ้นเดือนเลยต้นเดือนเงินเดือนออกมาเลย
มีไม่ให้เลยนะ ไม่ให้เลยนะ
เอาไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อุ้ยวันนี้หมันๆอยู่นะ
อร่อยมากค่ะทุกคนก็ได้ในในตะกร้าเลย
อุ้ยป้าน้อยค้างตะกร้าไว้ให้อีกร้อยบ้านสุดท้าย
ได้ค่ะ
พี่บีพี่ขอดูยอดด้วยสิ